ขอขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงเอาเอาเพลงอื่นเอาเพลงอื่นเอาซ่อนไม่หาได้ไหมขอเพลงกำลังดังตอนนี้ซ่อนไม่หา
อะไรวะ
ต้อง
อะไรวะซ่อนไม่หา
คุณศิลปินทั้งสองท่านขอซ่อนไม่หา collab กันได้ไหม
เดี๋ยวขอ
ผมได้
ขอขอลองดูก่อนมัน
ผมได้
ซ่อนไม่หาซ่อนไม่หา อ่ะเพลงไงเพลงซ่อนไม่หา
ซ่อนไม่หาขอฟังก่อน
ใช่ใช่ขอเพลงซ่อนไม่หาหน่อย
เคยฟังอ่ะร้องไม่ได้
ไม่เคยได้ยังไงกัน
กูไม่เคยไงไอ้ส้นตีนเลยนักร้อง
เฮ้ยถ้าเป็นนักร้องแล้วร้องเพลงแบบนี้ไม่ได้นะเอาผมไล่คุณออก
ดูเนื้อเพลงยังไงวะ
ซ่อนไม่หาซ่อนไม่หาร้องเลยร้องเลย
มันดูเนื้อเพลงยังไงวะ
เปิด Google
เห็นไหมด้านขวาล่างไหมรูปไหมอ่ะ
ได้เนี่ย
เฮ้ยเล่นใช้ Spotify ไหมเนี่ยเฮ้ยดีเจแม่งทำอะไรเนี่ย ความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยท
เธอคงไม่ทำการมัน
ำต้องบอก
ไม่ต้องมาบอกว่าไม่นานฉันนั้น
ในใจไป
ไปซ่อนไว้
ในใจและไม่
ต้อง
กลับ
กลับมาไม่ใช่เธอไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องพูดไม่ต้องรอมันกลับมาไม่ว่าเธอจะที่ใดไม่ตามหา ฮัลโหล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  แค่ไม่ไม่เป็นไรหรอกนะขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา กันเทือนทุกที่ผ่านมา พอฉันใจ
ไม่เจอ วิ่งตามเธอไปจะจบ
เธออะไร ไม่เคย
ทำในใจจะสอนให้ฉันหา
เธอกลับคืนมา ไม่แรงเงอะดวงตา
ในห่วงเวลา
ใจ
แต่ฉันก็เข้าใจจะมือยังไงเธอไม่ต้องสนใจไม่ว่ายินอะไร ให้เธอเดินไปไม่ว่าจะดังเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา เธอไม่ต้องบอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ามีน้ำตา
ฉันไม่ได้ใจตอน
ที่ซ่อน
นอนไว้ให้
ใจและไม่
ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทน
อยู่เพื่อรอวันเธอลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา อาอา
โตอาเออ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 กันใจ
ไม่คำว่ามันเธอให้เข้าไป ไม่ว่าจะร้องไห้
จบจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหมเพลงนี้จบแล้วใช่ไหม
ตามหา
จบยังจบยังเพลงนี้จบยัง
เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะเธอเดินอีกนักมันสักลาเธอเรื่องเลยที่ใดแม่ไม่ต้องหา
จบจบแล้วใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
เธอเธอเธอไหนยังยังยังไม่ต้องเธอ
ตามมา
ตามหา
มันจะแย่มันคือความสุขที่ผ่านมา
ผ่านมา เอาล่ะเอาล่ะพอฉันลืมตาเขาก็ไม่เจออีก
จบแล้วปรบมือปรบมือปรบมือดิ
เอาล่ะเอาล่ะ ส่งมาดิวุฒิส่งมา
ปรบมือปรบมือครับปรบมือครับ
คนที่ตำรวจก็ตก
เฮ้ยให้ให้คะแนนโวแชทดิให้คะแนนโวแชทดิให้คะแนนเท่าไหร่ให้คะแนนเท่าไหร่นี่ผมให้สิบเต็มสิบเลยนะกรรมการทุกคนเนี่ยที่นั่งฟังอยู่เนี่ย
คลิปมาส่งคลิปมาส่งคลิปมาวุฒิส่งคลิปมา เอาเอาเอาสองเพลงเลยสองเพลงเลยเดี๋ยวส่งให้เพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวส่ง
เอาสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปส่งให้เพื่อน
โอ้ย
ส่งเอาไปส่งให้เพื่อนในห้องดูเอาไปส่งให้เพื่อนในห้องดู ให้ครู
สิบคะแนนเต็ม
โอ้ยเพลงตึง
ให้ครู
สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
จัดเพลงตึงจัด